เข็มแรก โมเดอร์นา คือตอนนี้แบบว่าเขาให้ฉีดไฟเซอร์ใช่ไหมแต่ว่าต้องออกมาแก้ข้อมูลเพื่อจะได้ฉีดโมเดอร์นาไม่งั้นมันจะแบบฉีดไม่ได้เธอ เร็วมาก ตอนแรกคิดว่ามันแบบจะปวดมากกว่านี้นะเธอ <laughs> เดี๋ยวก่อน สวัสดีทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะฮะในช่องของ BANKY BERGUA นะครับ แน่นอนวันนี้อยู่ที่กรุงเทพแบงค์จะไปฉีดวัคซีนแล้วแกวัคซีนเข็มแรกทุกๆคนตื่นเต้นมากตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะได้วัคซีนของอะไรนะครับ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าได้วัคซีนที่มันสามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาของรัฐบาลนะฮะที่ได้รับบริจาคมานะครับแบงค์ก็เลยลงทะเบียนที่ศูนย์วัคซีนบางซื่อนะครับ ทุกคนตอนนี้คือถึงศูนย์ฉีดวัคซีนบางซื่อแล้วนะฮะก็แบงก์ก็เลือกโมเดอร์นาเนาะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปลงทะเบียนกันนะครับ นี่นะครับพอเข้ามาถึงแล้วหลังจากที่ ซื้อปากกา ยี่สิบ บาทเขาให้เตรียมมาก็ไม่เตรียมเนาะก็มากรอกข้อมูลลงทะเบียนก่อนนะครับ คือตอนนี้แบบว่าเขาให้ฉีดไฟเซอร์ใช่ไหมแต่ว่าต้องออกมาแก้ข้อมูลเพื่อจะได้ฉีดโมเดอร์นาไม่งั้นมันจะแบบฉีดไม่ได้เธอ นี่ก็ไปแก้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเขาขึ้นให้ฉีดแบบว่าไฟเซอร์แต่เราก็เปลี่ยนเป็นโมเดอร์นาเนาะก็แป๊บเดียวเองนะ นั่งรอวัคซีนโมเดอร์นานะครับก็ ตื่นเต้นมากยังไงล่ะ เข็มแรกเนาะ จะเจ็บไหมเธอไม่ได้ฉีดวัคซีนนานมากจำได้ว่าตอนเด็กคือฉีดแล้วแบบ เจ็บอะ ตอนนี้ก็คือรอ
ถ้าฉีดไปแล้วมีผื่นขึ้นหายใจไม่ออกว่าเจ็บแน่นหน้าอกให้รีบแจ้งนะคะพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆแต่ว่าถ้าฉีดไปแล้วมีไข้สูงหรือว่าปวดเมื่อยบริเวณที่ฉีดเนี่ยก็กินยาพาราได้คนละหนึ่งเม็ดนะคะทุกสี่ถึงหกชั่วโมง แล้วก็ถ้าฉีดเสร็จเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ จะมีศูนย์สังเกตอาการอยู่ตรงด้านหลัง ให้สังเกตอาการประมาณสามสิบนาที
โอ้ยตื่นเต้น ก็แบบเจ็บนิดๆนะเธอทุกคน โอ้ไม่ได้เจ็บเลยเธอ พี่คุณพี่แบบมือเบามาก แต่ว่าไม่รู้ว่าคืนนี้จะยังไงเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
เอาเรียบร้อยขอบคุณนะครับ
แล้วผู้ชาย
ครับ เสร็จแล้วเธอเร็วมากฉันได้โมเดอร์นาแล้วเข็มแรกเธอ ตายละตอนนี้คือปวดฉี่อ่ะเราต้องนั่งรอใช่ไหม อันนี้ต้องไปนั่งรอ ตรง ฉีดแล้วฮะ อ๋อโอเคครับ ตายแล้วเธอตื่นเต้น ก็ไปนั่งรอใช่ไหม เร็วมาก ตอนแรกคิดว่ามันแบบจะปวดมากกว่านี้นะเธอ <laughs> เดี๋ยวก่อนขอไปนั่งรอกันนิดนึงก่อน หลังจากที่ฉีดไปก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้นะ แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้โมเดอร์นาฟรีแล้วทุกคนมันเร็วมาก คือตอนที่เดินเข้ามาก็ไม่มีคนเลย คนน้อยมาก แล้วเขาก็แนะนำดีนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าเราจะฉีดอะไร ตอนนี้ก็รออีกครึ่งชั่วโมงเนาะ เย้ได้แล้ววัคซีน หลังจากที่นั่งรอดูอาการเสร็จแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวกำลังจะกลับบ้าน กำลังจะหารถ กลับไปโรงแรม ซึ่งหารถยากมากก็น่าจะนั่งรถบัสไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าว บี ที เอส อันนี้แน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอันนี้ดีกว่า ขึ้นได้หรือเปล่า หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมาก็รู้สึกหิวข้าวมาก ตอนนี้แบงก์ก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ร้านขมิ้น ซึ่งน่ากินมากเป็นอาหารแบบใต้เนาะ ดูสิเธออันนี้คือกุ้งผัดสตอฉ่ำมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่ออะไรนะ ใบเหลียงผัดไข่ อันนี้ก็อร่อยชอบกิน แล้วก็อันนี้เป็น นี่เป็น ไก่ เขาเรียกไก่อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้อะเธอ แต่น่ากินมาก เดี๋ยวลองมาชิมว่าแบบ รสชาติจะดีงามไหม แล้วก็ขอเอาข้าวแบบฉ่ำๆ นี่กุ้งผัดสตอ อืม อร่อยมาก อืม ก็นี่ ใบเหลียงผัดไข่ อืม จริงๆเป็นคนเหนือแต่ชอบกินอาหารใต้แบบนี้อร่อย เพราะว่ารู้สึกว่ารสชาติบางอันมันคล้ายๆอาหารเหนือเหมือนกันนะ สตอเธอ นี่ อืม อืม แล้วไก่อันนี้คือยังไงกินยังไงนี่เหรอ น่าจะร้อนอยู่นะ อืมอร่อยเธอ มันจะมีความรสชาติแบบหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆน่ะ อืม อืม อร่อยมาก แล้วเขาก็จะมีแบบผักแบบให้แกล้มอย่างเงี้ยเธอ เพิ่งเคยมากินร้านนี้ครั้งแรกนะเห็นเขาบอกว่าอร่อยก็เลย เพื่อนแนะนำมาบอกว่าอร่อยมากแกลองมากินเอออร่อยจริงๆ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งเนาะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็กินยาพาราไปเหมือนก็ตัวจะรุมๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แขนก็ไม่ได้ปวดมากเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะไข้ไหม จะตุบไม่ตุบ ฝันดีนะครับ
Morning นะครับทุกคนวันนี้ตื่นเช้ามาก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรแค่รู้สึกว่าปวดเมื่อยตึงๆแขนนิดนึงนะฮะหลังจากที่เราฉีดวัคซีนมาเนาะก็โอเคนะครับ happy ดีนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเข็มแรกก็เลยยังไม่รู้สึกอะไรเดี๋ยวมาดูว่าเข็มสองนะครับแบงก์ก็จะมาถ่ายรีวิวให้ดูว่าจะมีอาการยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ควรจะฉีดนะฮะตอนนี้มันก็ให้เลือกทั้งไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วทำไมแบงก์ถึงเลือกโมเดอร์นานะฮะก็เพราะว่าก่อนหน้านี้แบงค์จองของเอกชนไปนะครับโมเดอร์นาซึ่งมันยังไม่ได้คิวตอนนี้แบงค์ไปฉีดของโมเดอร์นาฟรีก่อนแล้วอีกหน่อยถ้าโมเดอร์นาที่เราเสียตังค์ไปอ่ะมาเราก็จะไป boost เข็มสามเข็มสี่ก็คิดว่าเออถ้ามันฉีดเป็นวัคซีนชนิดเดียวกันมันน่าจะโอเคกว่านะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดก็ลองไปดูในเพจของวัคซีนบางซื่อนะฮะเขาก็จะมีรายละเอียดให้กรอกลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นของแต่ละเครือข่ายของโทรศัพท์นะฮะก็กรอกลงไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนแค่นั้นเองนะฮะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของแบงค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย